สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอามื้อนี้ขวัญใจชาวทุ่งได้นี่มาพี่น้อง โง่เป็นตะหวานแซ่บเท่าสันไม่ไงวะ จักเปียงมึงแน่เนาะ <laughs> เอาพอกินนะพี่น้องเนาะแต่จะเอามาทำเป็น ปุ๋ยน้ำนะครับพี่น้องเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับเพื่อเสริมกับปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักป่าที่เขามี นะครับจะมีทั้งหมักจากผลไม้สุกและก็หมักจากป่านะครับเพื่อใส่บำรุงพืชผักเขามื้อนี้เขามาเฮ็ดจากผลไม้สุกนะครับพี่น้อง <coughs> ซึ่งวัสดุก็มีนะครับ ผลไม้สุกนะครับคนจะเจ้าทุ่งเลือกใส่หมักฮุงนะครับที่เขามีในท้องถิ่นเนาะ ผู้มีหมักโม่ก็ใส่หมักโม่สุก ผู้มีหมักอื้อก็ใส่หมักอื้อสุกมีหมักฮุงก็ใส่หมักฮุงสุกผลไม้ได้ก็ได้ที่เป็นผลไม้สุกมีรสหวานเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่าขวัญใจชาวทุ่งเลือกใส่หมักฮุงเพราะว่ามีหมักฮุงวิตามินเอสูง แล้วก็มีแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับพืชนะครับพี่น้อง ต่อมาก็ กากน้ำตาลนะครับสำหรับเลี้ยงจุลินทรีย์ นะครับต่อมาก็จะเป็น อี เอ็ม นะครับพี่น้องจุลินทรีย์ อี เอ็ม หรือจะบ่ใส่ก็ได้นะครับเจ้าคนใจสาธุจะเรียกใส่แล้วก็น้ำสะอาด อ่าขั้นแรกต้องหั่นมะละกอก่อน ควรไม่ทิม ต้องหั่นมะละกอก่อนนะครับ พี่น้อง จะแซ่บเลยทั้งเม็ดทั้งเม็ดเลยใส่เลยพี่น้องครับ หั่นชิ้นบางๆเล็กๆนะครับเพื่อจะให้มันได้ได้ย่อยง่าย นะครับ ผลไม้สุกย่อยง่ายเลยพี่น้องประมาณยี่สิบมื้อก็สามารถนำไปใส่ได้แล้วนะครับ ประมาณยี่สิบวันนะครับพี่น้อง อ่ะหั่นละครับก็เตรียมใส่โหลไปเลย เข้าโหลเลย อัตราส่วนนะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง นั่นก็หมายความว่า ถ้าผลไม้สุกหนึ่งกิโล เราก็ใส่กากน้ำตาลไปหนึ่งช้อนนะครับพี่น้อง นะครับ หนึ่งช้อนแกงเขาเนี่ยนะครับสำหรับกากน้ำตาลเนาะ ชิ้นเล็กๆพี่น้องนะครับ คะแนนนะพี่น้องเนาะพอถึงกับสั่งนะครับหรือผู้ใดจะสั่งก็ได้นะครับหันมือบ่แม่นสั่งเอาก็ได้นะครับ หลังจากมันเป็นแล้วก็จะเอาไปรวมกับ น้ำหมักปลาที่เขามีก็จะได้เป็นน้ำหมักปุ๋ยเอ่อปุ๋ยอินทรีย์หมัก ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักรวมนะพี่น้องเนาะ นะครับจะให้ประโยชน์ทั้งด้านฮอร์โมนและก็ด้านธาตุอาหารนะครับพี่น้องโดยเฉพาะหมักจากผลไม้สุกในเพิ่นว่าจะเป็นปุ๋ยบำรุงผลได้เป็นอย่างดี เพิ่มรสหวานให้กับผลไม้รากไม้เฮาว่าจะได้ หมักจากผลไม้หวาน นะครับพี่น้องมันก็จะไปเฮ็ดให้ผลไม้ที่เฮาเอาไปฉีดเอาไปบำรุงนั่นหวานน้ำกันว่าซั่นเด้อ อ่ะขออนุญาต หั่นซะก่อนไปเนี่ย เอาหั่นเรียบร้อยนะครับพี่น้อง นี่ในนี่ ประมาณสัก สามกิโลกรัมนะครับพี่น้องนะ เขาก็ต้องเติมกากน้ำตาลลงไปสามช้อนนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องดูที่ผลไม้เขานำทาเป็นผลไม้ที่มีรสหวานจัด นะครับเขาก็บ่จำเป็นต้องไปใส่กากน้ำตาลหลายเนาะเพราะว่าน้ำตาลในผลไม้ก็มีอยู่แล้วนะครับพี่น้อง วิ่งย่อยมานอกไปบ้าน อืม นี่ก็ ย่อยย่อยไปขี้เก็บท้องแล้วไปแล้วก็เติม อี เอ็ม ลงไป อี เอ็ม เนี่ยใส่หน่อยใส่หลายก็ได้นะครับพี่น้องนะครับเขามีหลายใส่หลายมีหน่อยใส่หน่อยแต่เส้าถุงจะใส่ประมาณจักสามสี่ช้อนแกงเท่ากันนะครับ บัตตักหัวมาแล้วเลยหาซ้อนแกงสิบซ้อนแกงก็แล้วพวกส่ง นะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำสะอาดนะครับพี่น้องที่เราเตรียมไว้ น้ำนี่คะเนวัดท่วมผลไม้นะครับท่วมผลไม้ท่วมวัสดุมาเข้า ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ท่วมผลไม้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะครับ บ่สนิทก็ได้ว่าอย่าระเบิด นะครับ จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับก็จะใส่ถุงจะใส่สูตรเขย่าจังซี่นะครับจะง่ายกว่าเขาเอาไม้คน ผู้บางคนก็บ่ใส่ อี เอ็ม ด้วยพี่น้อง อาศัยจุลินทรีย์ที่อยู่ในผลไม้สุกนี่เป็นตัวย่อยเองนะครับอาศัยจุลินทรีย์ที่อยู่ในผลไม้สุกเป็นตัวย่อยแล้วก็กากน้ำตาลเป็นตัวเลี้ยงจุลินทรีย์แล้วก็ น้ำตาลในเนื้อผลไม้เป็นตัวเลี้ยงจุลินทรีย์ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้ามีก็ใส่นะครับ ถ้าบ่มีก็บ่ใส่ หรือมีบ่อยากใส่ก็บ่ผิดไผ <laughs> มันก็นักเลงแต่บ่ล่ะ เอาเป็นอย่างนี้ไป โอ้ รู้สึกว่าจะปีนเกลียวพี่น้อง นะครับ เอา เอาคือมีแต่แนวแน่นๆแต่ฮะนี่ เอาเพื่อนนายเจ้านายพี่น้องรู้สึกว่าจะแขนไป อ่ะโอเค เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับเอาไปเก็บไซไปนี่ ตากแดดได้บ่แม่ใหญ่ ตากบ่ได้นะครับเพราะว่าเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่ไม่ต้องการแสง นะครับพี่น้อง แม่นเขาบ่ใส่ อี เอ็ม เขาก็เอาไปตากแดดบ่ได้เพราะว่าจุลินทรีย์ที่อยู่ในผลไม้ นะครับหรือจุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำหมักลักษณะนี้ จะเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่ไม่ต้องการแสงแดดนะครับพี่น้องไม่ต้องการอากาศด้วยนะครับ ฉะนั้นการเก็บรักษาคือเก็บไว้ที่มุม มุมห้องหรือเก็บไว้ในร่มที่มี ทึบแสงเจ้าหน่อยนั่นก็คือการใส่ เอาวัสดุพรางแสงขึ้นไว้คุ้มไว้นะครับถุงดำก็ได้นะครับคุ้มไว้ นะครับ หมักไว้ยี่สิบมื้อนะครับพี่น้อง นะครับประมาณยี่สิบวัน ที่จริงบ่ฮอดดอกนะครับแต่เพื่อความมั่นใจว่าการย่อยสลายให้ย่อยเบิด นะครับโดยบ่บ่เห็นเป็นเศษ หมักหุ้งคือเรานะครับ จะเป็นเละๆแบบเนื้อเดียวกันไปเลยนะครับจากนั้นเขาก็ปล่อยให้ตกตะกอนแล้วก็กรองเอาน้ำใสๆ นะครับไปใส่นะครับจะผสมน้ำฉีดพ่น ตอนเช้าตอนเย็นนะครับพี่น้องก็จะเป็นประโยชน์กับพืชให้พืชเขาแข็งแรงจะเลื่อนเติบโตยืดคอยืดป้อง นะครับพี่น้องนะครับเนื่องจากว่าปุ๋ยที่ได้จากผลไม้สุกนี่เองและก็จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ส่วนหนึ่งที่ยังหลงเหลืออยู่เนาะนะครับ อ่ะเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าหรือต่อๆไปจังจะเอาข้อมูลทางวิชาการเกี่ยวกับน้ำหมักผลไม้ว่าอยู่ในนี้นอกจากจะมีธาตุอาหารพืชและมีฮอร์โมนอีกอย่างเนี่ยที่จำเป็นสำหรับพืช เพราะว่าหมักผลไม้สุกส่วนใหญ่จะได้ฮอร์โมน ฮอร์โมนก็คือสารควบคุมการเจริญเติบโตของพืชอาจจะบังคับให้ใหญ่ก็ได้จะบังคับให้น้อยก็ได้จะบังคับให้ยืดสั้นยืดยาวจะบังคับให้ออกดอกหรือจะบังคับให้ชะงักการออกดอกได้เบิดนั่นก็คือการควบคุมแต่ส่วนใหญ่แล้วฮอร์โมนของพืชก็คือ เมื่อถึงวัยอันสมควรนะครับก็จะเฮ็ดให้พืชออกดอกออกผล ตามวัยตามฤดูกาลนั่นเองนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เสริมการเจริญเติบโตนะครับพี่น้องเฮ็ดให้พืชกินอาหารได้ดีขึ้นเจริญเติบโตตามวัยนะครับพี่น้องเจริญเติบโตตามปกติก็คือคนนี่แหละ เมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่นแขนขาเก่งกลางออกเนื่องจากว่าฮอร์โมนทำงานเต็มที่นะครับพี่น้องนะครับ นะครับพืชก็คือกันเมื่อถึงวัยอันสมควรนะครับก็จะ มีฮอร์โมนมากระตุ้นให้เกิดการเจริญเติบโตแบบพรวดพราดรวดเร็วกว่าตัว บางทีรู้สึกว่าใหญ่พิษหูพิษตากลายไปกลายมาบ่ได้ทันสังเกตท่วมหัวแล้วบอกว่านั่นคือการผลงานการเอ่อผลของการทำงานของฮอร์โมนพืชนะครับสำหรับปุ๋ยน้ำ หมักจากผลไม้ที่เฮาเฮ็ดขึ้นก็เพื่อเสริมฮอร์โมนพืชนะครับปกติ ถ้าหมายถึงฮอร์โมนแล้วก็พืชพืชผลิตได้ตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเพียงแต่เฮาเสริมเข้าไปอีกนอกจากจะได้ฮอร์โมนแล้วเฮาจะได้ธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตนั่นก็คือ อ่า เอ็น พี เค อาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมนะครับพี่น้องอ่ะจะเอาไปเก็บก่อนนะครับ ไปเก็บเรียบร้อยอีกจักมันเป็นเราจะมาเบิ่งกันนะครับพี่น้อง เอาคลิปนี้คงจะพอพี่พอน้องเพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆยังพอกันไหม อ่าฝากกดฟิตติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจ ชาวทุ่งนะครับเมื่อเอาไปใส่แต่มีการเอาไปผสมกันน้ำหมักปลาแล้วก็ไปฉีดพ่นฉีดอย่างที่จะเอามาให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งอีกทีหนึ่งคลิปนี้เท่านี้ก็น่าพี่น้องละสวัสดีครับ